ผักสลัดของเราก็เลือกเสร็จแล้วนะทุกคน ผักสลัดดองลียองนะคะ อิ่มน้ำเลยนะคะทุกคน ก็ได้เยอะมาก <laughs> พี่นีก็ โอ้ย ตั้งแต่บ่ายโมงนะคะทุกคนที่เราเลือกสลัดนะคะทุกคน เราก็ล้างนะห้าหกน้ำนะคะทุกคน นี่ โอ้ นะคะทุกคน เยอะเลยนะคะทุกคน ผักสลัดฟันสิงโตนะคะทุกคน ว้าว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 นะคะทุกคนเราก็ได้สลัด ไว้กินกันนะคะทุกคน เดี๋ยวจะเอาไปให้ลูกชาย แล้วก็เอาไปให้คนแก่ ข้างบนนะคะทุกคน แล้วก็จะเอาไปให้ น้องมาดามบ้านนาด้วยนะคะทุกคนเราก็จะได้ เดี๋ยวตอน เย็นพี่นีจะทำ ผักสลัดนะคะให้ลูกชายนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน พี่นีมาเก็บผัก ฟันสิงโตนะคะทุกคนวันนี้ ออกเร็วมากนะคะทุกคน พี่นีก็จะไม่เลือกเนาะ จะเอาไปเลือกที่บ้านนะคะทุกคน <laughs> กำลังน่ากินเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเอาไป ใส่ถุงนะคะทุกคน เอาไปเลือกที่บ้าน ทุ่งมันจะฟางนะคะทุกคน เป็นทุ่งฟางนะคะทุกคน แต่ว่าปลอดสารปลอดภัยนะคะ จากขี้หมาเยี่ยวหมานะคะ แป๊บเดียวนะคะ ก็จะออกดอกแล้วนะคะ <laughs> ผักสลัดฟันสิงโตนะคะ เดี๋ยวพี่นีจะไปเลือกที่บ้าน ปีนี้เยอะมากนะคะทุกคน ต้นกำลังอ่อนๆเลยนะคะทุกคน กำลังน่ากิน ก็ได้แป๊บเดียวนะคะ ไม่ถึงห้านาทีก็ได้ครึ่งถุงแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่นีจะเอาไปเลือกที่บ้านเนาะ เพราะว่าถ้าเราเลือกที่นี่มันจะเสียเวลานะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเอ่อทุ่งสาธารณะนะคะทุกคน ถึงแม้ว่าเออถึงแม้ว่าจะติดนะคะ ทุกคนติดบ้านคนนะคะ ทุกคนไม่ติดบ้านคนนะเรามองมองแต่มันอยู่เป็นทุ่งเนาะทุ่งที่ว่าเขายังอนุรักษ์เอาไว้นะคะ ทุกคน ทีนี้ก็เก็บได้เกือบครึ่งถุงละนั่งยังโยงเยอะๆนะคะทุกคนโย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 ฝรั่งเขาไม่มาเก็บกันแล้วนะคะทุกคนเขาซื้อกินเนาะเมื่อกี้คนแก่เขาถามพี่นี พี่นีบอกว่าเอาไหมเอาไปเลือกเอาฉันให้เธอ เขาบอกว่าล้างลำบากนะคะทุกคน เขาบอกล้างลำบาก พี่นีก็บอกโอ้ บ้านเธออยู่ไหน เดี๋ยวฉันล้างแล้วฉันจะเอามาให้นะคะทุกคนว้ายสลัดฟันสิงโตนะคะทุกคน นี่นะคะ คนไทย คนไทยเก็บหมดนะคะทุกคน เราจะไปซื้อกินทำไมเนาะ แพงนะคะทุกคน ปกติใส่ถุงมือก็ดีนะคะ <laughs> นี่นะคะทุกคน ฟันสิงโตนะคะ เก็บเพลินเลยค่ะทุกคน เยอะมากเนาะ โอ้ย โอ้ กอเบลอเลย กอเบลอเลยนะคะทุกคน เยอะมากนะคะทุกคน เฮ้ย นั่งจิ้มนั่งจิ้มเอานะคะทุกคน ลุกขึ้นแล้วหน้ามืด <laughs> ปีนี้เรา ได้ผัก ดีมากนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปเลือก เลือกที่บ้านเนาะ โอ้ย ปวดหลัง <laughs> สนุกเลยค่ะทุกคน สนุกมากนะคะ การเก็บผักของเรา เยอะมากนะคะ เขาได้ฝนดีนะคะ ปีนี้ โอ้ย ยุ่มเบลอเลยนะคะทุกคน เขาก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะทุกคน โอ้ย เยอะมากค่ะ เยอะมากนะคะ เป็นทุ่งๆนะคะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะแก่แล้วนะคะทุกคน นี่ นี่ก็ได้เต็มถุงแล้วเนาะ แต่ยังงกอยู่นะคะทุกคน แสงแดดนะ แสงแดดสะท้อน ว่าจะพอจะพอ มันเยอะมากนะคะทุกคน เยอะมาก ก็ได้ เต็มถุงแล้วนะคะทุกคน เพียงว่าเดี๋ยวเราไปเลือกนะคะทุกคน ผักสลัดพี่นีเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปเลือกล้างน้ำนะคะทุกคน กลับบ้าน เราก็ได้ ผักไปกินแล้วนะคะทุกคน เฮ้ย หน้ามืดนะ พี่นีก็เดินออกมาจากบ้านพี่นีประมาณ หกเจ็ดนาทีนะคะทุกคน เดินช้าๆก็สิบนาที ก็คือว่า ยังเป็นเอ่อ ทุ่งของรัฐบาลนะคะทุกคน ก็ยังเป็นของรัฐบาลที่ว่ายังไม่ได้ก่อสร้างอะไรนะคะ อีกหน่อยเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะ ก่อสร้างทำอะไรหรือเปล่านะคะทุกคนเขาก็กั้นเอาไว้เนาะ กั้นเอาไว้ไม่ให้คนเข้าไม่อะไรเข้าแต่พี่ดีก็มาเก็บทุกปีนะทุกคน เพราะเคยถามก็ เคยถามว่ามันมีผักดันลียองอ่ะ ฉันสามารถไปเก็บได้ก็บอกโอ๊ย มีปัญญาเก็บเพลินเป็นต้นหญ้า <laughs> มันอร่อยมันเป็นหญ้านะคะทุกคน เป็นหญ้า แล้วตอนนี้ ยังไงเขาก็ต้องตัดทิ้งแต่ว่า มันเกิดนะคะทุกคนเราตัดไปมันก็เกิดนะคะทุกคน เดี๋ยว พบ เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ถุงเบลอเบล่านี้พี่นีก็จะทำการเลือกนะคะก็เปิดน้ำ อุ่นๆนะคะทุกคนน้ำอุ่นนะคะล้างน้ำแรก <laughs> ก็จะเป็น ความสุขของเรานะคะทุกคนกับการเลือกผักนะคะทุกคน นะคะถ้าเราเลือกตรงนู้นเลยก็ได้นะคะทุกคน แต่พี่นี เออ ต้องใช้เวลาตรงนู้นเยอะเนาะเราก็เอามาเลือกที่บ้านเนาะ ใช้เวลาอยู่ที่บ้าน เลือกทิ้งนะคะทุกคน เลือกทิ้ง อย่างนี้นะคะแล้วก็ก็ ตัดนะคะทุกคน ก็จะเป็นงานนะทุกคน งานนะคะทุกคน เราก็โยนลงไปในอ่างเลยนะคะทุกคน ที่นี้ล้างเป็นสิบสิบน้ำเลยนะคะทุกคน ล้างผักต้องล้างไปสิบสิบน้ำ ปีนี้ ผักออกเร็วมากนะคะทุกคน ผักออกเร็วมาก ปกติจะเป็นเดือนอัพริลเอ่อต้นๆนะที่เขาจะเป็นวันที่พระเจ้าขึ้นสวรรค์นะคะทุกคนที่เขาจะเอ่อวันกินไข่ กินผักอันนี้เนาะ สลัด ฟันสิงโตนะภาษาฝรั่งเศสเขาเรียกดงลียงนะคะทุกคน เขาก็จะ แต่ปีนี้ก็ เดือน นี้ก็หมดนะคะทุกคนเดือนมาร์ค เดือนหน้านะคะเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะเพราะว่า เริ่มจะออกดอกแล้วนะคะทุกคน ปีนี้ทุกอย่างก็จะมาเร็วมากนะคะเดี๋ยวพี่นีก็จะไป เดินเก็บต้นกระเทียมนะคะทุกคนอ่อนๆนะคะกระเทียมเราก็ไม่รู้ว่าปีนี้ทุกอย่างมาเร็วนะเร็วมากนะทุกคน <laughs> มีความสุขนะคะทุกคน พวกฝรั่งเขาไม่เออ ไม่ทำกินกันเนาะเพราะว่าเขาเออขี้เกียจเลือกขี้เกียจตัดขี้เกียจล้างนะคะทุกคนมันมีไปทั่วนะแต่บางวันครั้งข้างถนนเราก็อย่าไปเก็บนะคะมันจะติดขี้หมา <laughs> คนคนเขาก็ไม่นะคะบางทีในสวนในเอ่อสวนของเขาก็มีเนาะเขาก็ตัดได้นะอย่างคนมีบ้านนะ แต่สังเกตเขาจะไปซื้อดีฟ่านะคะไม่ต้องมาล้างมาเลือกนะคะก็คือว่าแพงนะคะทุกคน ขีดหนึ่งก็หกเจ็ดแฟรงค์นะคะขีดหนึ่งน้ำ เออแต่ก่อนนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้นะว่าเออพวกนี้พี่นีจะไปดูที่ตลาดนัดที่มาดามบ้านนาเขา เขาเออ เขาขายของเนาะพี่นีจะไปดูว่าเขาขาย ขีดแต่เท่าไหร่แต่ว่ามันจะเป็นขาวๆนะคะทุกคนเขียวๆอย่างนี้ก็ยังไม่มีเนาะเดี๋ยวพี่นีขอเลือกผักก่อนนะคะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ